เผยอาชีพในฝันของน้องพายุทำเอาพ่อน็อตสะดุ้งค่ะ ว่ายังไงคะงานนี้น้องพายุเผยอาชีพในฝัน ต้องบอกว่าเป็นซุปตาตัวน้อยที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากค่ะ สายฟ้าพายุ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของลูกชาย นักธุรกิจพ่อน็อตและแม่ชมพู่ล่าสุดหวานเจี๊ยบนะคะผู้จัดการคนสนิทของชมพู่เนี่ยได้เผยคลิปวิดีโอผ่านทางสตอรี่ค่ะขณะที่น้องพายุบอกว่าอาชีพในฝันคืออะไร แต่ละอาชีพที่หนุ่มน้อยก็ตอบออกมานั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ พ่อน็อตก็ต้องแอบขนลุกเบาๆเมื่อน้องพายุพูดถึงรถหรูคันโปรดที่อยากจะใช้ขับไปทำงานตอนโต แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ครอบครัวนี้เองเนี่ยป้าเจี๊ยบเองระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อยากเป็นทุกอย่างทุกอาชีพเลย ว่าไม่ได้นะคนซ่อมรถแลมโบ้น่าจะอยากเห็นพี่ยุทุกบทบาทนะครับ แม่ชมสนับสนุนพี่ๆหมดหมดทุกอย่างเลยเนอะ ตอนนี้รับบทบาทนักแสดงแล้วหนึ่ง น่ารักพูดไม่หายใจเลย พายุก็บอกว่าอยากเป็นคนซ่อมรถนะ อยากเป็นนักฟุตบอล อยากเป็น policeman อยากเป็นคนล้างรถ อยากเป็นคนก่อสร้าง หวานเจี๊ยบบอกว่าแต่ละอาชีพดีๆทั้งนั้นเลย พายุก็บอกต่อด้วยนะคะว่า แล้วก็อยากเป็นนักฟุตบอล ยุจะเป็นช่างซ่อมรถแล้วยุจะขับรถอะไรล่ะครับ ป้าเจี๊ยบถาม ทางด้านของพายุก็บอกว่า แลมโบกินี่ครับ งานนี้หวานเจี๊ยบบอกว่า โอ้โห สีอะไรล่ะคะ ยุขับรถแลมโบกินี่สีอะไรดีคะ พายุก็บอกว่าสีน้ำเงิน รถของใครของยุหรือของป๊าป๊า พายุก็บอกว่าของป๊าป๊ายุ แต่ยุอยากขับ ป๊าป๊ายกให้ยุเลย แม่งานนี้นะคะพ่อน็อตมีขนลุกเหมือนกันละค่ะ